เย้เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม มันอ่านว่าอะไรวะ The Pedestrian หรือยังไงทุกอย่าง จริงๆมันแปลว่าทางเดินเท้านะครับผม อันนี้เปิดเข้ามาหน้า intro เลย โอเค คือมันเป็นเกมอินดี้เล็กๆนะครับ ผมว่าจะมาเล่นคั่นก่อนจะไปซีรีส์ Tiny Tina แล้วกันนะครับ เพราะว่าซีรีส์นั้นเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมไม่สบายอยู่ด้วยนะครับ ก็สังเกตว่าเสียงจะอื้อๆนิดนึงนะฮะ อ่ะทำไมอยู่หน้านี้วะ อ๋อเดินได้ด้วย โอเค เดินไปไหนอะ อ๋อมีเลือกเหรอ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นผู้ชายดิครับ รออะไร โอเค เกมนี้บอกไวๆเลยว่าเป็นเกม puzzle นะครับ แล้วก็เราจะ ต้องหาทางไปต่อตัวเองทำไมผมเลื่อนเมาส์ไม่เจอวะ ไม่เป็นไรช่างมัน เปิดประตูไปไหน เอา โอเค นี่แหละ เหมือนใน teaser เป๊ะ กด F ทำอะไรอะ F อ๋อ โอเค กด F อย่างนี้นี่เอง โอเค เข้าใจได้ แล้วอันนี้ไปไหน ฮะ แล้วก็กด Space Bar กระโดด โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก เฮ้ย แล้วข้างบนน่ะ เรามาจากข้างบนนี่หว่า เออ ช่างมันเถอะ โอเค กด F ในการเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ตกไปเป็นไรปะวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน ไปอย่างรวดเร็ว ชาว puzzle วะ อันนี้ไม่มีอะไร นี่ไงชื่อเกมเนี่ย The Pedestrian นะฮะ ทางเดินเท้า โอ้โห เสียงเพลงโคตรแบบ เหมือนอยู่ในโลกดิสนีย์ เฮ้ย ปุ่มอะไรอ่ะ เดี๋ยวอ่าน ขออ่านใหม่ได้ไหม ย้อนกลับไปได้ไหม เราสามารถย้ายอย่างนี้ได้นะ โอเค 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 มันจะโผล่ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกันนะ งั้นต้องมาฝั่งนี้ แล้วก็สวิตช์นี้ นี่แหละ ลงล่างออกนี่ ลงนี่ออกซ้าย เข้าขวา ไปทางต่อไป แล้วก็ เดี๋ยวกันนะ ต้องแบบนี้ แล้วก็ทางนี้ โอเค ขึ้นลงได้เหมือนกัน โอเค แรกๆมันก็จะง่ายอย่างเงี้ยแหละครับ หลังๆก็จะเริ่มยากขึ้นแล้ว ย้ายตัวเองขึ้นไปข้างบนได้ไหม แล้วก็อันนี้น่าจะลง อ๋อ อันนี้ย้ายไม่ได้ อ๋อ มันมีฝาตอกติดไว้ตรงนี้ฮะ ฉะนั้นเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอเค อ่ะ แบบนี้ น่าจะถูกต้อง แล้วก็ไปทางต่อไป อ๋อ ทางไปต่อคือเป็นลูกศรชี้สองอะไร เครื่องหมายมากกว่า2อันติดนะฮะ อันนี้กดได้ไหมเนี่ย เปิดประตูได้ปะ <laughs> โอเค ไปต่อแล้วกัน ไม่มีอะไร เหมือนอยู่ในโรงงานเลย ขึ้นบนก่อน อันนี้ไม่มีอะไร อ๋อ ที่เป็นเส้นป่านนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะ เป็นแพลตฟอร์มเฉยๆนะ ส่วนฝั่งนี้ อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ต้องเก็บ key ก่อนเหรอ เก็บ key ก่อนแล้ววะ กด E อ๋อ กด E มีคำใบ้อยู่ตรงขวาล่างนะฮะ โอเค เก็บของกด E interact ได้ แล้วก็ฝั่งนี้ โอเค ถ้าผมว่าถ้ามีลูกศรเนี่ย ให้กด F แน่นอนครับ อย่างแรกบันไดเชื่อมบันไดใช่ปะวะ เดี๋ยวกันนะ อ่ะ ลองนี้ดิ บันได ไม่น่าใช่ เดี๋ยวก่อน น่าจะอันนี้ถูกแล้ว ลงอันนี้ เข้าประตูนี้ คิดอะไรซับซ้อน อ่ะ ลงอันนี้เสร็จ เข้า ไม่ได้ เอาใหม่แป๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ มันจะไปยากอะไรวะ ถ้าสมมุติว่าเราลงมาฝั่งนี้ใช่ปะ เสร็จแล้วเราตัดออกไงวะ เอาออกมา แล้วก็ อันนี้เอาออกมาด้วยได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ ต้องเชื่อมกับทางหลักเท่านั้น แหม กะว่าจะโกงซะหน่อย งั้น เอาอย่างนี้ก่อน อ่ะ เชื่อมมาเก็บกุญแจนี้ก่อนนะครับ ลง เอา ผมกด มันไกลไปเหรอ โอเค มันไกลไปนะ เมื่อกี้มันไกลไป อ่ะ ลงมาฝั่งนี้ เก็บกุญแจ แล้วผมขึ้นไปไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะ ถ้าเราเชื่อมประตูมา โอ้ นี่ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอเค แป๊บนึงนะ <laughs> เลื่อนอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วเราจะขึ้นไปยังไง เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ มันไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวต้องใกล้กว่านี้เหรอ อ่ะ อันนี้ต้องตรงด้วยนะ โอเค เปิดประตู เสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้ นี่แหละ โอ้โห เริ่มนานแล้วเมื่อกี้ เสียงเพลงเงียบด้วยนะ <laughs> โอเค ไหนดูซิพอโผล่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้เรากระโดดไม่ถึงนะครับ ต้องเก็บกุญแจก่อน อ่ะ มาดูกันสิ ตรงนี้ผมว่าเชื่อมกันแน่นอน แต่คราวนี้เนี่ย เข้าประตูนี้ ขึ้นประตูบน แค่นี้ปะ ไม่น่ายาก ไม่น่ายากว่าอะไรเลย มันโดดไม่ถึง เอาใหม่ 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 <laughs> เอาใหม่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ขึ้นประตูบนได้ไหม อ่ะ ไขว้กันอย่างนี้ ไขว้กัน เอา ไขว้เกิน เดี๋ยว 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 เข้าประตูนี้ไปโผล่ข้างบน เพราะว่าเราโดดไม่ถึง ก็เลยต้องลงล่าง มาฝั่งนี้ จากนั้นเก็บกุญแจ แล้วก็ลงไปได้ easy ไป ด่านต่อไปครับ อันนี้ลงล่าง อุ้ย สูงเกิน โอเค วู้ แพลตฟอร์ม นี่ 5 นาทีเล่นมากี่ด่านเนี่ย นี่มันผ่าน intro ยังวะ ถามจริง อยากรู้ว่าเกมนี้มันจะนานสักแค่ไหน กด interact โอเค จากทรงแค่กด อ่ะ เฮ้ย อ๋อ รอจังหวะ โอเค รอจังหวะนึงฮะ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า อึบ จะว่าไป แอนิเมชันมันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้แบบ frame rate ตกเยอะขนาดนั้น แอนิเมชันถือว่าดูดีนะครับสำหรับเกมอินดี้ โอเค อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวกันนะ มันจะขึ้นหรือเปล่า ไม่ อันนี้ เอ้า <laughs> ใจร้อนไปนิดนึงอะโทษโทษ กด ปึ๊บ โอเค ต้องใจเย็นนะเล่น puzzle ใจร้อนมากไม่ได้ มาโผล่นี่เสร็จ มีให้กด เดี๋ยวนะ อ๋อ มันมีบอกด้วยสวิตช์ไหนเชื่อมกัน งั้น เราทำแบบนี้ได้ไหม อ่ะ แบบนี้เลย ง่ายๆเลย เสร็จแล้วเรามาฝั่งนี้ก่อน แล้วมันบังตัวเองปะ ไม่ โอเค โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ปึ๊บ โอ้ สูงไปขั้นหนึ่ง แล้ว ผมจะกลับยังไง เดี๋ยวก่อนนะ เอาออกมาก่อนสิ อ๋อ ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ สลับกันอย่างนี้ได้ปะ อ่ะ เพราะว่า ถ้าเรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มัน พูดไงดี มันไม่เลื่อนลงครับ ก็ <laughs> เลยต้องสลับฝั่งกัน เพราะอีกฝั่งหนึ่งมันเปิดแล้วมันถาวรค้างไว้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมันยังแบบ interact ขึ้นลงตลอดเวลานี่ทำให้เราไปได้ โอเค โอเค เริ่มซับซ้อนขึ้นมานิดนึงละ อันนี้ลิฟต์ขึ้นหรือลง ขึ้นสินะ คุยกับใครวะเนี่ย แล้วก็อันนี้ อ๋อ โอเค โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก ไปไป ด่านต่อไป เฮ้ย อันนี้ให้กดรีห้องละ โอเค ไหนดูสิ มีปุ่มอยู่ตรงนี้ ทางไปต่ออยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวทางไปต่ออยู่ข้างล่างเหรอวะ ขอเชื่อมดีๆก่อนนะฮะ ถ้าสมมุติว่า เราเอาประตูไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เราเข้าประตูนี้ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นบันได ขึ้นนี่ เอ้ย บันไดมันขึ้นได้สองทางว่ะ ตรงนี้น่าจะตันไปไม่ได้ น่าจะขึ้นตรงนี้ เอาอย่างนี้ก่อนละกัน ได้ไหมอะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ ยังไม่ได้ ประตูอยู่นี่แล้วกันนะ ประตูอยู่นี่ แล้วก็ อันนี้เป็นทางไปต่อ ลองดูกันสิ เข้ามาโผล่นี่ ขึ้นข้างบน เสร็จแล้วเราก็ขึ้นบันได บันไดเสร็จ ตรงนี้มีสวิตช์ มาเปิดสวิตช์ เสร็จแล้วก็ขึ้นไป จากนั้นเราก็ลงมาข้างล่าง ผ่านเรียบร้อย โอเค ผมว่าส่วนที่ยากไม่ใช่ส่วนที่เล่นแล้วแหละ ตอนนี้เป็นส่วนที่จัดวางห้องอะยากกว่า เอาจริง สวิตช์อยู่ฝั่งนี้ ประตูเก็บคีย์ด้วยว่ะ สมมุติเก็บคีย์ประตูนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เรามาโผล่ประตูฝั่งนี้ มีประตูอีกปะ มีตรงนี้อีกอะ เก็บประตูฝั่งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเก็บประตูฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็ลงล่าง ลงล่างไม่ได้ ไอทางขึ้นนั้นก็ไปต่อละ ต้องมาฝั่งนี้มากกว่านะผมว่า แต่ประตูมันแปลกๆแฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ คือคิดอย่างนี้ได้ไหมถ้าสมมติว่าผมไปฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อเก็บกุญแจก่อน พอเก็บกุญแจเสร็จเนี่ย ผมมาฝั่งขวานี้ พอลงบันไดเสร็จอ่ะ มันมีบันไดสองที่ก็คือฝั่งนี้ซึ่งปิดอยู่ไปไม่ได้ งั้นไปบันไดฝั่งนี้แทน พอเราไปบันไดฝั่งนี้เสร็จ เรากดสวิตช์ตรงนี้จะเปิดออก แล้วเราก็เปิดประตูได้ด้วยเพราะเราเก็บกุญแจมาแล้ว แล้วก็เอาประตูเนี่ยมาเชื่อมกับตรงนี้ เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไป แล้วไปสู่เส้นชัย น่าจะแบบนี้นะผมว่า นี่นั่งคิดอยู่สักพักเลยนะ เก็บ โอเค แล้วก็ โดดขึ้นแพลตฟอร์ม เอาไม่ใช่ อันนี้มันลงนี่หว่า อ่ะ ลงนี้ก่อน ลงแล้วจะไปโผล่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็กดสวิตช์เปิดประตู แล้วก็มาตรงนี้จะมาโผล่ตรงที่เรากด activate switch เมื่อกี้พอดี แล้วก็ขึ้น <laughs> ท่าปีนแปลกๆว่ะ <laughs> แล้วก็ขึ้นไป เย้ ผ่านสักทีหนึ่งนะ แหม นานเหลือเกิน โอเค อันนี้ข้ามฉากเฉยๆไม่มีอะไร เรายังไม่ออกจากโรงงานอีกวะเนี่ย ชีวิต เฮ้ย ทางเดินนั้น เดี๋ยว I should take better care of this piece ควรจะระวังกับชิ้นส่วนนี้ เดี๋ยวกดยังไงวะ มันมีชิ้นส่วนข้างล่างด้วย ชิ้นส่วนข้างล่างนั้นเราผ่านมาแล้วนะ เมื่อกี้เราเข้าไปโรงงานแล้วก็ออกมาแล้ว อะไรอะ ศูนย์ วงกลม portal เหรอ หรืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ต้อง take care เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลงได้ไหม ลงไปไหน อ๋อ ลงมานี่เหรอ มันบอกว่าเอาถ่านใส่ ซ้ายล่างเหรอ ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย โอเค ซ้ายล่างน่าจะถูกนะ <laughs> ถ้าผมใส่ผิดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มาดูอีกที่หนึ่ง กลับมาสู่ทางนี้ กดสวิตช์ เปิดลิฟต์แล้วอย่างนั้นเหรอ โอเค ข้างในลิฟต์ ไหนไปโผล่ไหนอะ ข้างล่างนี้ ปีนขึ้นไปข้างบน กด เฮ้ย ผมชอบอ่ะ มันเป็นกราฟิกแบบในป้ายผสมกับโมเดล 3D เอ้ย เดี๋ยวเราลิฟต์จริงเลยเหรอ ลิฟต์ <laughs> ในป้ายกับลิฟต์จริงทำงานด้วยนะ อ๋อ กระตุก กระตุก เกิดการโหลดเล็กน้อยนะครับ มีผีเด้อเกมเนี้ย โหลดผีป่ะ ไม่น่าใช่นะ น่าจะโหลดโมเดลสักอย่างหนึ่ง มา ไปต่อตรงป้ายข้างล่างกันเลย วับ มาโผล่ฝั่งนี้ เห็นสวิตช์กดก่อนเลย เลเซอร์ชัวร์ บังให้ ขอบคุณครับ มีการ collab กับ Portal ป่ะเนี่ย สัญลักษณ์แม่งคุ้นๆเหลือเกิน อันนี้ เอ้ย มีที่เด้งอย่างนี้ด้วยเหรอ มี springboard เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น อันนี้เราสามารถขึ้นได้นะครับ อันนี้จุดเริ่มต้นของเราก่อนนะ บันไดมีอยู่ ที่เดียว อ่ะ งั้นบันไดต้องเชื่อมนี้ได้อย่างเดียวละ คราวนี้เรามาดูก่อน อันนี้ทางไปต่อนะครับ อ๋อ ต้องเอากล่องมาต่อขา เพราะว่าผมว่าตรงนี้โดดไม่ถึงแน่ๆเลยครับ ตรงนี้ต้องเชื่อมกัน พอขึ้นไปข้างบนเสร็จต้อง สไลด์มาด้านนี้ แสดงว่าอันนี้ต้องต่อกัน แล้วก็ นี่หรือเปล่า มันต้องแบบนี้ นี่ผมว่านี้แหละ น่าจะใช่ ไป แล้วเราต้องขึ้นบนก่อน เอ้ย โอเค จะมาโผล่ฝั่งเดิมนะครับ จากนั้นดันลง แล้วเราโดนเลเซอร์ไม่ได้ โดนแล้วตาย เอ้ย เดี๋ยวเราลงเพื่อนลง เอา มันก้มไม่ได้เหรอครับ ไม่ให้เราโดดลงฝั่งนี้ด้วย อ่ะ แล้วเราก็เข็น ดึง อ่ะ เข็น เข็น เข็นไปทะลุ เพราะว่าเราโดด จริงๆเราโดดได้ แต่มันไม่เอากล่องไปด้วย <laughs> อ่ะ แล้วก็ขึ้นมาฝั่งซ้ายนี้ เอา ไม่ได้อยู่ดีป่าวะ เอ๋ ไม่นะ ฉันจะเอากล่องขึ้นไปยังไง หรือ แค่สลับกันวะ เดี๋ยวกลับไปห้องเดิมดิ สลับกันได้ไหมอ่ะ เริ่มใหม่หมด งั้นเปลี่ยน ถ้าเราเข้าประตูนี้ใจโผล่ข้างบน อันนี้จะถูกต้องกว่า โอเค ขออีกรอบนึง อย่างแรก โอ๊ยช้า ตายแบบนี้เลยเหรอ กดเดินเลยอ่ะ โทษ โทษ อ่ะ อันแรก ดันกล่อง อย่างที่สองไปยกกล่อง อ่ะ แล้วก็ดึงกล่องมา แล้วเข้ามาในมิตินี้ หลังจากเข้าประตูนี้เสร็จ จากที่จะอยู่ข้างล่างก็เป็นข้างบนแทน นี่แหละ แล้วก็ดันลงไป โอเค ไม่คิดว่าแท่งแค่นี้มันก็ติดไง ก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะติด <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ ต่อขาแล้วก็ขึ้นได้ โอ้โห ผ่านสักทีนะครับ พระเจ้า โอเค อันนี้อะไรอะ แบตเหรอ หรืออะไรครับ คืออะไร อ๋อ เอามาเชื่อมเอง มันคือสายไฟอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เจ๋งอะ โอเค เดี๋ยวนี้มีโยงสายไฟเองด้วย โอเค เก็บกุญแจมาก่อนเลย แล้วก็เปิดประตู เอ้า วัด อะไรวะ อ๋อ ไม่ได้งั้นเหรอ งั้น เปิดสวิตช์ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่า อ่ะ เอากุญแจไปข้างล่าง เพราะมันมีลูกศรอยู่ เสร็จแล้วเปิดสวิตช์ เอาแล้วกุญแจไม่เป็นอะไรได้ยังไง เรียนรู้ mechanic ไปเรื่อยนะครับ กุญแจสามารถผ่านเลเซอร์ได้ อ่ะ ไปสู่แท่นพิมพ์เขียวแล้ว เราอยู่ไหนวะ ฮะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ผมว่าเราค้างไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็มาเล่นพอหอมปากหอมคอ เพราะว่าไม่สบายอยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเจ็บคอกันหนักไป โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อซีรีส์นี้แล้วกัน ซีรีส์นี้จบถึงจะค่อยไป แทนที่ทีหน้าแล้วกันนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ